เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า เฮ้ย จังหวะมันเสีย เอาเทคสอง เอ้า พี่มาแล้วเหรอ ธรรมชาติอะ
โอเค
เอ้า พี่เข้ามาสิ
ขอแล้วเข้าเหอะมิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินจะมาพาทัวร์ออฟฟิศใหม่ ของมินเองนะคะ ไม่ใช่ของมินอันนี้เช่าเอานะคะ คือพอดีว่าคอนโดที่เคยเป็นออฟฟิศของมินนะอันนั้นมันเล็กไปนิดนึง ก็เลยคิดว่าอยากย้ายมาที่ที่ใหญ่ขึ้นนะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันคือเหมือนของทุกอย่างที่เคยอยู่คอนโดพอมาตั้งที่เนี่ยมันดูเล็กมากหมดเลยอะตัวมินก็ดูเล็กลงทุกอย่างดูเล็กลงหมดเลยแล้วตอนนี้เราก็เหมือนคนที่มีบ้านเปล่าแต่ไม่มีของนะตอนนี้มีหลายอย่างที่ถูกวางอยู่ที่พื้น แต่เดี๋ยวมันจะลงตัวนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพาทัวร์เท่าที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ โอเค มาเริ่มกัน โอเค แล้วบ้านนี้จะเป็นบ้าน 3 ชั้นนะคะ นี่จะเป็นชั้น 1 แล้วข้างบนจะเป็นชั้นลอย แล้วค่อยเป็นชั้น 2 ชั้น 3 นะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ก็จะเห็นได้ว่าบ้านยังโล่งมากนะคะ แต่มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มิ้นกะเอาไว้นั่งกินข้าว นั่งดูซีรีส์ แล้วก็ทำอาหารในห้องครัวนะคะ ตอนนี้ยังมีเท่านี้ แล้วก็เอาไว้เก็บของด้วย แล้วก็ตรงโซนกินข้าวนี่คิดว่าอยากทำเป็นธีมแบบว่าเป็นทะเล
เดี๋ยวเราจะเอาทรายมาโรยตรงนี้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวอันนี้มันบ้านเช่าเราทำไม่ได้ น่าจะเละมากเลยไม่เอา น่าจะเป็นธีมปกติ แล้วต่อไปก็เป็นห้องครัวนะคะ นี่เป็นห้องครัวนี้ของเต็มหมดแล้ว เพราะแบกมาจากคอนโดหมดเลย มาครบเลยเครื่องปรุงน้ำยาล้างจาน ชั้นวางจาน มีทุกอย่างครบเลย เพราะว่าตอนอยู่คอนโดนี่มันแน่นมากเลยอะอันนี้ก็วางได้แบบพอดีพอดี ห้องครัวก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วฝั่งนั้นก็ไม่มีอะไรมากเป็นห้องน้ำเราไปต่อข้างบนกันเลยดีกว่า
เฮ้ยยังไม่ได้โชว์ตรงนี้เลย
โชว์ตรงไหน
นาฬิกา
มีคนถามว่าซื้อนาฬิกาที่ไหนนะคะอันนี้ซื้อที่โฮมโปรนะมันน่ารักมากเลยอะทีวีนี่พอมาอยู่นี่มันดูเล็กไปเลยเนาะ ตอนแรกมันไม่ได้ดูเล็กขนาดเนี้ย
ดูในกล้องเลย
<laughs> นี่ก็คือเล็กมากอะเวลานั่งกินข้าวนั่งตรงนี้อย่างเงี้ย รู้สึกแบบจอมันเล็กๆเนาะ
คำถามคือคนดูถามว่าคุณจะทัวร์อะไรอันนี้
มันทัวร์ได้ มันจะเห็นว่าเป็นโซนอะไรไง มินคิดว่ามินอยากมาทัวร์อีกรอบหลังตกแต่งเสร็จแล้ว เพราะตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลย อย่างอันนี้ก็คือเป็นโต๊ะชั่วคราวที่เอามาตั้งไว้ก่อน เอาไว้วางของอะไรเงี้ย ใช่ เนี่ยมันเป็นโต๊ะแบบโต๊ะพับได้เนี่ยมีหูหิ้วด้วย
อ่า
ไปต่อข้างบนกันดีกว่าค่ะ เราก็จะต้องเดินบันไดขึ้นไป ทั้งหมดเนี้ยไม่มีลิฟต์นะ เราจะได้เล่นขากันทุกวัน ซึ่งเอาจริงมินชอบมากมาที่ชั้นลอย ชั้นนี้มินตื่นเต้นมาก เดี๋ยวมันจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เลย แต่ว่าของหลายอย่างมันต้องสั่งก่อน มันยังมาไม่ถึงนะคะ มินจะทำมันเป็นชั้นฟิตเนส ตอนนี้ฟิตเนสของเราก็จะเหงาๆนิดนึง มันมีอยู่แค่นี้ตอนนี้ แต่เดี๋ยวในอนาคตมันจะมี dumbbell rack เลย เดี๋ยวจะทำพื้นให้มันแบบวางน้ำหนักได้ด้วย แล้วมินรู้สึกว่ามันบรรยากาศโปร่งดี เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นระเบียงลงไปอ่ะ เนี่ย มันยัง
อุ้ยถ้ากล้องร่วงอะ
มินไม่ชอบวิวแบบนี้เลยกลัวตัวเองร่วง
ตอนแรกอะมิ้นท์มีแผนจะเอาล็อกเก็ตไว้ตรงนี้ด้วยทุกคนแต่ว่าแบบพอมานั่งตกตะกอนกันแล้วแบบเฮ้ย
แต่จริง คือมันไม่ได้อ่ะ
คือต่อให้กั้นสูงเท่านี้อยู่ดีมันอาจจะทะลึ่งกระโดดก็ได้
ใช่ มันห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียวก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยล็อกเก็ตไม่ควรอยู่เลย ไม่ควรห้าม ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นชั้นฟิตเนสนะคะ ไปชั้นต่อไปกัน โอเค ต่อไปเราจะขึ้นไปที่เรียกว่าชั้น2ของบ้านแล้วกัน ปกติมิ้นติดเรียกชั้น3เพราะจะเรียกชั้นลอยว่าชั้น2 ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่มิ้นจะเก็บเสื้อผ้า แล้วก็มีห้องทำงาน ซึ่งห้องทำงานมิ้นยกให้พี่เอิร์ธตกแต่งเลย เพราะว่าห้องที่เหลือมันยังโล่งมากๆเลย แล้วมันต้องคิดเยอะมากว่ามันจะแต่งอะไรก็เลยพี่เอิร์ธช่วยแต่งห้องนี้ให้ความภาคภูมิใจของพี่เอิร์ธ
เอ้ยอันนี้ไม่ present เหรอชอบไหมเหรอ
เอาพี่เซนใช่ใช่พรมอันนี้มินชอบมาก ไปลองมาที่โฮมโปรแล้วมันดีมากก็เลยซื้อมาเลย3อัน ในบ้านนี้จะมีพรมนี้อยู่3อันเพราะแบบมินรู้สึกมันเป็นสัมผัสที่ฟินอะชอบพรมนิ่มๆอะข้างในห้องก็มีพรมนิ่มๆอีกนะ นี่คือห้องทำงาน
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
นี่คือพรมอีกอันนึงที่สัมผัสแบบนุ่มเหมือนกันมินชอบมาก ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะที่เอามาจากคอนโด2โต๊ะนี้หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตา อันนี้เซตเดิมเป๊ะๆเลยของตกแต่งเดิมเป๊ะๆแล้วก็นั่นก็คนเดิมใครไม่รู้ แล้วก็พาเขามาด้วย คนนี้คือไม่เคยช่วยจัดของอะไรเลยตั้งแต่มาถึงก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับล็อกเก็ตเหมือนกัน ล็อกเก็ตไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมากล้อง
วิ่งมา
โอ้โห
โอ้ย เอ้าเล่นกล้องเก่งเหรอ
เฮ้ยต้องเล่าเรื่องแล้วเลยเห็นวิ่งเงี้ยทุกคนเห็นประตูนี้ไหม
ของเราแหละ คือล็อกเก็ตอะทุกที่ที่ห้ามนะจะชอบไปมากๆเลยมิ้นจะพยายามไม่ให้ล็อกเก็ตออกนอกประตูเพราะมันอันตรายเพราะข้างนอกมันมีบันไดแล้วมันมีระเบียงล็อกเก็ตก็พยายามจะวิ่งออกไปแล้ววันหนึ่งอะมิ้นเผลอเปิดประตูทิ้งไว้แล้วกะออกไปแค่แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวมากๆเลยนะรู้ตัวอีกทีล็อกเก็ตมายืนอยู่หน้าระเบียงแล้วอะแล้วมิ้นตกใจมากแล้วล็อกเก็ตก็คือรู้ตัวนะว่าห้ามออกอะเพราะเขาย่องเบาออกมาแล้วพอมิ้นหันไปเห็นปุ๊บนะรีบ sprint กลับเข้าห้องเลยมันน่าหมั่นใจจริงๆอย่าทำอีก นอกจากโซนทำงานโซนล็อกเก็ตแล้วก็จะมีโซนดนตรีนะคะ วางกลองกีตาร์ไว้ด้วยกัน เป็นมุมดนตรีเล็กๆ แล้วก็มีทีวีเผื่อดูซีรีส์อีก แล้วก็เล่นเกมอีก ก็จะมีทั้ง Play ทั้ง Switch แล้วก็อันนี้เอาไว้เล่นแบบ Beat Saber อะอยากเล่นมากเลยมันเป็นเกมเหมือน ฟันดาบตามจังหวะดนตรีมิ้นอยากเล่นมาก ตอนอยู่สตูเก่ามันเล่นไม่ได้ไง ตอนนี้มีพื้นที่แล้วเล่นได้ สุดยอดมาก แล้วเราก็วางโล่ไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าบ้านเช่าเจาะไม่ได้ มินคิดว่าวางผ้าไว้ก็สวยดีเนาะ พี่เอิร์ธเป็นคนจัดนะคะ อันนี้สวยดีนะ และอย่างสุดท้ายต้องนำเหนอมากๆอันนี้ นี่คือ beanbag ยักษ์ที่เพิ่งสั่งซื้อมาเมื่อวาน คือตอนแรกอะชั่งใจอยู่นานมากว่าจะเอาดีไหม แต่ว่าพอเขาบอกว่าลด 60% อะคือเอาแบบไม่ต้องคิดเลยอะแล้วนี่คือไซส์แบบ Yogibo Double Max แล้วมันจะใหญ่มากๆ อันนี้จริงๆคือนั่งได้4คน หรือว่าถ้าคนอยากจะนอนเป็นเตียงก็ได้นะ
แย่งซีนอยู่นะเราอะ
ใช่แย่งซีนเฮ้ยแล้วมันดีมากคือมันจะไปตามสระแล้วหลัง <laughs> มันไปตาม
สรีระ
สรีระร่างกายเราเวลาเรากระโดดแบบอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะล็อกไปเลย แล้วทุกครั้งที่มินกระโดดลงบนเบาะเนี้ยมันเหมือนกล้ามเนื้อมินได้หยุดทำงานแล้วมินก็จะเฉื่อยแบบเปลี้ยไปเลยแบบมันหลับได้เลยอะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะอันนี้แล้วความฮาก็คืออันใหญ่เท่านี้เราต้องแบกขึ้นบันไดกันเองมา3ชั้นอะแต่เราก็ทำสำเร็จแล้วเราก็ทำให้ห้องทำงานดูมีสีสันขึ้นได้เนาะล็อกใช่เปล่า มานี่มา มานี่มาขึ้นมานอนบนนี้เปล่า
อนุสาวรีย์กระต่ายเหมือนภาพนิ่งนะ
เหมือนภาพนิ่งเลย <laughs> โอเคไปต่ออันนี้ก็จะเป็นห้องเสื้อผ้านะคะก็ซื้อราวแขวนมาวางแล้วก็แขวนผ้าเรียงๆไปเลยอันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนเนื่องจากมันยังมีความเละๆนิดนึงอยู่ข้างหลังมันยังเรียงไม่เสร็จนะยังไม่เรียบร้อยนะคะปิดก่อน มุ่งหน้าเข้าสู่ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้มินชอบมากเลยมันเป็นกระจกบานใหญ่ๆคือที่ชอบของบ้านหลังนี้คือมันแสงเข้าทุกมุม
แสงสวยมากเลยคือตอนเช้าก็จะเข้าอีกฝั่งนึงตอนเย็นก็จะเข้าอีกฝั่งนึง
ชอบบ้านที่มีแดดและนี่ก็คือ master bedroom ของที่นี่นะคะ มินก็จะนอนที่นี่ชั้นบนสุดเลยมันก็จะเละนิดนึงนะคะมันจะมีบางอย่างที่มินยังไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงดีเพราะมันไม่มีชั้นอะไรเลยเดี๋ยวต้องซื้อชั้นมาวางนะห้องนี้ก็คือเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากมินชอบมากจะเป็นโถงกว้างๆแล้วเข้ามาก็เป็นเตียงเลยยังไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งเลยทุกอย่างก็คือถูกวางกองไว้ที่พื้นนะตอนนี้แต่ตอนนี้มินก็เริ่มตกแต่งไปแล้วนิดนึงมีแปะโปสเตอร์ที่มินแปะไว้ที่คอนโดอะเซตเดิมเลยแล้วก็เอามาแปะไว้ที่นี่ตอนนี้ก็จะประมาณนี้อยู่ยังเดี๋ยวดูว่าจะมีไอเดียอะไรผุดมาเพิ่มเติมไหมแต่นี่คือเตียงที่มินนำเหนอมากดูสภาพเตียงก่อน
ทำไมครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
คือนี่คือการซื้อเตียงครั้งแรกของมิ้นแล้วก็คือผ้าปูมันคนละไซส์กับเตียงที่มิ้นซื้อมาก็เลยพยายามจะยัดเข้าไปให้ได้เพราะแบบมันตอนใส่เตียง5ฟุตมันก็หลวมนิดนึงก็เลยคิดว่าถ้ามันยัดใส่เตียง6ฟุตได้น่าจะดีก็เลยพยายามยัดแล้วก็พี่เอิร์ธช่วยดึงแล้วมิ้นก็ สุดนี้เลยสรุปมันก็เป็นอย่างนี้ เอาจริงมันน่าเกลียดมากเลยเนี่ยเพิ่งรู้ตัวตอนถ่ายคลิปมิ้นไม่ได้จะใช้อันนี้นะคะทุกคนมิ้นสั่งอันใหม่ไปแล้วตอนนี้เราก็ต้อง work กับสิ่งที่เรามีนะซึ่งก็พอใช้ได้แหละควรจะบอกมินชอบเตียงอันนี้มากเลยมันเป็นของ Bedgear แล้วปกติอะมินนอน9ชั่วโมงมินก็ยังง่วงอยู่แต่ว่าเตียงเนี้ยมินนอน6ชั่วโมงแล้วมินตื่นมารู้สึกสดชื่นมากมินชอบมากไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะคะแค่เตียงที่เพิ่งซื้อมา ชอบมากเลย ก็มีของรักหลายอย่างที่เอามาเลยก็จะมีหนังสือทั้งหมดมี ชั้นวางของตกแต่งอะไรก็ยังไม่เข้าที่นี่คือวางไปก่อนอันนี้เละมากเละมากกระจกนี่ว่าจะไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งแต่ยังไม่มีโต๊ะก็เลยไว้ที่พื้นก่อน
โอ้นี่แบบ
เอ้ยมีนูฟอร์มูล่าด้วย
จัดแสงให้เลยนะเนี่ย
ไม่
เป็นกิมมิกป่ะเนี่ย
ดูละ ไม่ใช่
tie-in ป่ะ
<laughs> tie-in ก็ได้
อ่ะทายเลยแล้วกันนะ
มันดีจริงๆนะมันสุดยอดมากก็จริงๆมิ้นรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะคะก็สามารถไปดูกันได้จริงๆมันสุดยอดมากคือถ้าไม่ดีมิ้นจะไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้พูดเพื่อขายเฉยๆด้วยนะชอบมากจริงๆจริงๆการทัวร์ก็มีประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆมีเรื่องที่อยากจะพูดคือมิ้นรู้สึกว่าการมาเช่าบ้านเองมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับมิ้นมากสำหรับมิ้นอะแบบทุกคนจะเห็นว่ามิ้นพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแต่กับเรื่องเนี้ยมันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ใหญ่และน่ากลัวสำหรับมิ้นมากเลยคือถ้าย้อนไปสัก 4-5 ปีก่อนนะมิ้นไม่เคยซักผ้ามิ้นไม่เคยถูบ้านมิ้นไม่เคยกวาดบ้านมิ้นล้างจานไม่เป็นถ้ามิ้นหิวมิ้นยังอุ่นอาหารในไมโครเวฟไม่เป็นเลยมิ้นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยอะแต่ตอนนี้พอได้มาลองทำมิ้นเลยรู้สึกชอบที่มิ้นเริ่มดูแลตัวเองได้ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เริ่มฝึกขับรถได้มันทำให้รู้สึกภูมิใจแล้วพอตอนนี้แบบรู้สึกเราดูแลตัวเองได้ตอนนี้เราก็จัดการทุกอย่างได้มันทำให้รู้สึกดีมากๆมิ้นรู้สึกว่ามันคือ something สำหรับมิ้นจริงแบบหรือจะผมทรงนี้ก็ตามรู้สึกว่าดีใจที่ได้ลองทำทุกอย่าง
ขอนิดนึงขับรถได้แล้วยังไม่มีใครเคยเห็นรถมิ้นเลยนะ
ยัง
คลิปนี้เราจะถ่ายลงไปจากมุมข้างบนให้เห็นเฮ้ยนั่นไงรถมิ้น
อ๋อนี่คือสิ่งที่พี่ทำ
ใช่พาทัวร์นี่
<laughs> คาทัวร์ ก็มีคนถามว่ามินซื้อรถหรือยังก็จริงๆสรุปก็ซื้อแล้วนะคะแต่ว่าที่ไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่ามินก็ยังไม่ได้บอกที่บ้านเหมือนกันคือเพิ่งบอกไปเมื่อวานเลยกะเซอร์ไพรส์เลยแล้วก็เลยเพิ่งเซอร์ไพรส์ไปเมื่อวานตอนนี้ก็เลยเปิดได้แล้วนะคะทุกคนก่อนหน้านี้ลงไม่ได้เพราะเดี๋ยวปามาเห็นใน story จะรู้อะไรเงี้ยภูมิใจมากจริง
อ่ะแท็กหน่อยแท็กให้กับความสำเร็จ
สุดยอดโอเคทุกคนก็ไม่รู้มันลากเข้ามาซึ้งได้ขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวช่วงนี้มินก็อาจจะวุ่นๆนิดนึงกับการซื้อของเข้าแล้วก็จัดของอะไรให้เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันอีกรอบนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่อยู่กับมินมาตลอดนะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจมินอ่านทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จริงๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆรักทุกคนมากๆแล้วไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
เป็นมือคนดู
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เมน